ร่อยมาก
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรับลุยกับข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ของรถที่นี่ครับเจอวันนี้วันอังคาร 19 กันยายน พุทธศักราช 2566 นะครับ
อืม
วันนี้ถ้าหากใครได้ตามคดีของกำนันนกก็ตามกระบวนการแต่ไปมาเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่มีหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ครับ
เหมือนกับว่ามองหน้ากันไม่ค่อยจะติดไม่ค่อยติด
ค่ะ
อืม
ละเหมือนมีรอยร้าวรอยปริเกิดขึ้นจากคดีของกำนันนกวันนี้ละเอียดยิบอย่างแน่นอนนะครับแต่ขยับไปดูเรื่องราวเรื่องหนึ่งน่ารักน่ารักแถมดูแล้วน่าสงสารเห็นใจเกิดอะไรขึ้นมีหนูน้อยคนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจคุณพ่อคุณแม่ยังเด็กอยู่เลยไร้เดียงสาไม่พอใจพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่แอบไปถ่ายรูปกันสองคนโดยไม่มีหนู
กันมาแล้ว
รอเลย ทีมงานข่าวอรุณอมรินทร์บอกไว้ตรงนี้เลย
เออ
ค่ะ
ไม่มีเจ็บไม่มีป่วยไม่มีลา <laughs> ไม่มีหายหน้าไปพักร้อนพักผ่อนไม่มีสิ่งเดียวที่เขาจะหายไป
เออ
หายไปไหนคะ
ศัลยกรรม
<laughs> ขอให้รู้ไว้ตรงนี้
อย่างเดียวเท่านั้นเอง
ไปขึ้นเขียง
แล้วยิ่งนะดิฉันไปนั่งพิธีกรรายการ
อย่างเดียว
The Real Next Gen นะ
เออ
ครับ
จบรายการอัดกันถึง 3 ทุ่มครึ่งบอกตัวเองไม่เหนื่อยดมยาดมเข้าไป
เพราะอะไร
ไม่เหนื่อย
มีคนพร้อมนั่งแทน
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะเปิดให้ดูอีกที จับตาดูน้องปิงปิง
อืม
โคตรสวยเลยพี่ต้น
คนไหนล่ะ
ขาวๆอ่ะชุดขาวอ่ะ
หัวขาวตรงไหน
เออ
นี่อ่านโคตรดีขอไปคุณผู้ชมดิฉันพูดไม่เพราะดิฉันดมยาดมปุ๊บจบ
แล้วฮะ
3 ทุ่มกลับถึงบ้าน 4 ทุ่มครึ่งอาบน้ำอาบท่าตี 2ตี 3มาทำงานใหม่ไม่เหนื่อย
อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะแต่น้องเก่งน้องเก่งทุกคน
ไม่เหนื่อย น้องเก่งน้องเก่ง
และเราก็ไม่เหนื่อยด้วย
เออ เราไม่
ใช่
จากนี้ไปเราจะยิ่งไม่เหนื่อยเข้าไป
เหนื่อย
โอ้โหไม่กล้าเหนื่อยเลย
ใหญ่
ถ้าเราเหนื่อยเราป่วยน้องนั่งแทนได้
ทุกคนพร้อม
<laughs>
มาใหม่สดสวยผู้ชายหล่อมากพี่บอลและ2ภาษาด้วยพี่ต้น
เออโอ
ย
้
ผมก็
เห็นไหมพี่ต้นต้องสะเทือน
อดจริง
ภาษาเหนือภาษาใต้ได้ป่ะ
แล้วนะ
ไม่นับไม่นับ
<laughs> แล้วคิดดูดิเรานั่งอ่านกันทุกวันเนี่ยแล้ววันหนึ่งพี่กิ้งก็แก่วันหนึ่งพี่ต้นก็แก่แล้วสองคนก็แก่ไปพร้อมๆกัน
แล้วตัวเองอ่ะ
แกไม่แก่เลยเหรอ
ไม่แก่ไม่แก่
<laughs> เดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกันแต่ว่าเราอยากให้มีใครสักคนมานั่งเป็นเพื่อนเราหน่อยนะ
<laughs> ครับ เออ
เนาะจะได้แบบเสริมทีมมากันเยอะๆอบอุ่น
ดี
ครับ ดูช็อตเด็ดสะเทือนโลกกันหน่อยคุณผู้ชมครับอันนี้หมัดชนหมัดเลยนะ
ฮะ
ค่ะ
ไม่ได้จะพาไปดูใครชกกับใครเมื่อวานนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนายกมนตรีนานิตเศรษฐาทวีสินชนหมัดกับผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพฮะหารือกันเรื่องการสร้างแล้วก็การใช้งานรถไฟสายสีเขียวครับ
ชีวิตตรงนี้เลยเดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ต้นหลังสารมันก็ใหญ่สูงมากเหมือนกันเนี่ย
สูงสูง
ฮะ
โอ้โห เดี๋ยวรอสืบต่อเลยนะครับเดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าเป็นข่าวดีเนาะเรื่องของการลดค่าครองชีพนะครับเพราะว่าครม.มีมติเรียบร้อยแล้วลดค่าไฟมีผลรอบปีเดือนกันยายนนี้เลยส่วน้น้ำมันดีเซลลดอีกลิตรละ2บาท50
ค่ะ เย
สตางค์ครับ
ไม่ดีตรงนี้
เชื้อแบคทีเรียโจมตี ต้องครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย 99.9%ช่วยปกป้องครอบครัว สะอาดทั้งตัว ชัวร์กว่า ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิ
Romancing Italy 23-30 พฤศจิกายนนี้ บินไปกับนันทขว้างศิลาสุนทร ดูศึกใหญ่ เอซีมิลานปะทะฟิออเรนติน่าช็อปแบรนด์ ขับเฟอร์รารี่ ล่องเรือ ดื่มด่ำในย่านเก่า โทรด่วน 087 347 3111
ครั้งแรกกับรายการเรียลลิตี้ค้นหาคลื่นลูกใหม่ 3 ด้าน ผู้ประกาศข่าว
ข่าวใหญ่ข่าวโต
ถูกต้องตามกฎหมาย
พิธีกร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนี้
นักแสดง
มันควรมาก
เพื่อโอกาสทำงานจริง และชิงเงินรางวัล 1 ล้านบาท ใครจะได้รับโอกาสทำงานจริง และเป็นผู้ชนะในรายการ The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by S Cola ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์5โมงเย็นทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by S Cola.
ก่อนจะไปดูมาตรการลดค่าครองชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นลดค่าไฟรอบบิลเดือนนี้แล้วก็ลดค่าน้ำมันดีเซลลิตรต้อง2.50
ครับ
บาท
ต้อง
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยดูเหมือนว่าสวกิติศักดิ์งานจะเข้าเรียบร้อยจำได้ไหมฮะสวประจำวัดบางคลานที่พิจิตร
ฮะ
ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นกับเจ้าอาวาสรูปใหม่ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในวัดไม่ได้ก็ปิดล็อกประตูเอาไว้แล้วก็มีสวกิติศักดิ์เนี่ยเข้าไปประคารมที่หน้าวัดด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวกัน100 กว่าคนฮะขับไล่สวกิติศักดิ์ออกจากพื้นที่วัดบางคลานแล้วก็บอกว่าถ้าจะให้ดีควรจะออกจากตำแหน่งสวไปด้วยเพราะชาวบ้านมอง